มาค่ะ BUS Watch Your Step Official MV Because of You I Shine ไป
Step, watch your step,
Stop Watch Your Step
Oh na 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 step, watch your step.
เปิดด้วยขุนพลเลยเหรอ เฮ้ยเรียบด่วนปะเนี่ย เออเสือเสีย ฮู้ พี่ไทย ฮะโอ้โหขุนพลหล่อมาก พีม พี่อลันอู้ อู้ จังหวะแปลกๆดีอะเหมือน อู้พี่แน็ก โอ้โห พี่ฮาร์ดอเมื่อกี้ ทำไมพี่ฮาร์ดดูแบบลุคเปลี่ยนเลยอะ พี่ภูไอโอ้โหเอเอ เมนดิฉันค่ะ โอ้โหขุนพล ขุนพล What is step What is step แป๊บหนึ่งพี่ฮานลุคนี้คือแปลกหูแปลกตามาก ไทย คือร้องว่าอะไรนะ ทุกคนเนี่ย เราจะบอกให้นะ เราเคยมีประสบการณ์ฟังเพลงอย่างเงี้ย มึงติดหูมาก ตอนแรกรอบแรกมึงจะฟังแล้วมึงจะไม่ get feel อะ แล้วมึงจะติด เปอร์ อู้ เออน่ารัก อือหือสุพิม ขอโทษพี่ฮัทหนูขอโทษพี่ฮัทหนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ คือมันปะโป พี่พิม What is that ทุกคน ขุนพลเอาอยู่จริงว่ะ center เพลงเนี้ย โอ้โห อยากเกิดเป็นหมาก็วันนี้แหละ ลูกผมรัก พี่ ไอ้หมา มึงฆ่ากันให้ตายเหอะเอาดีๆมึงเอาดีๆกูฟังไม่กูทะลองตามไม่ได้เลยอะกูดูมาจนถึงตอนเนี้ย What you step What you step แต่มึงคอยดูนะจะติดหูมาก โอ้สวยมาก โอเค Killing Shot เกิน ตกปลา ปะเปอตกปลาคุณเดช พี่บิ๊ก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  ลุกอะไรของเขาวะอีดอกลุกอะไรนี่คือลุกอะไร Step one step เปอร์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  Head note กูตาย Step one step one step step one step one step step one step one step เมื่อกี้คืออะไรอ่ะเป็น carnival หรอ ลุกเมื่อกี้คือลุกอะไรสงสัยอ่ะ Step one step one step ไอ้เหี้ยหยุดหายใจเลยเอ้ยนั่นหมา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  เฮ้ยเดียว เดียว